วันนี้หนูได้เที่ยวนอกบ้านอีกแล้วแหละ หนูขออวด เป็นเพราะว่าสุขภาพของหนูโดยรวมตอนนี้เนี่ย หนูเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
มาเดินงานเช้า
พี่หมอก็เลยให้หนูเนี่ย ออกมาเที่ยวนอกบ้านได้
แม่
ตื่นมาวันนี้พี่ปอยก็เลยบอกว่าให้พาหนูไปเที่ยวหน่อย พี่ปอยจะทำความสะอาดคอกฆ่าเชื้อโรคให้หนู คอกของหนูจะได้สะอาด ถ้าให้หนูอยู่ในคอกนะ คงจะไม่ได้ทำหรอก เพราะว่าหนูเนี่ยก็คงจะปวดนิดเดียวเอง
ทำไมหนูไปเดินสักชิดเลยอะลูก เร็ว
พี่หมอเป้กับพี่เตยเนี่ยก็เลยพาหนูออกไปเดินเล่นครับ ไปเดินกินลมชมวิว กินบรรยากาศที่หนูเนี่ยไม่ได้สัมผัสมานานมากๆ
ไปเร็วไปเร็วพี่เขาเรียกกันนะไปส่งใบลาเลยนะ เซ็นชื่อด้วยนะเห็นไหมพี่หนุ่มบอกเซ็นชื่อด้วยนะ โอ้เอา
เดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมาย คิดถึงความหลังในอดีตที่เราเคยสร้างวีรกรรมไว้ ภาพเก่าๆเริ่มย้อนกลับมาหา
หนึ่งไปไหนต่อนะลูก
แต่พอถึงบันไดตรงนี้เนี่ย หนูเคยลงได้แบบสบายๆ ทำไมวันนี้มันน่ากลัวจัง
น้องจะลงได้ไหมน้องลงเป็นไหม
ขาหนูเนี่ยสั่นไปหมดเลย พี่เตยก็ไม่ช่วยแถมครูหนูอีก จะทิ้งหนูให้อยู่อย่างเดียวดาย หนูขอฟ้องแม่แม่ FC เลย โดนแน่ๆพี่เตย พี่เตยทิ้งหนูแม่แม่ อย่านะ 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 อย่าทำแบบนี้กับหนูจำเอาไว้ โดนแบนแน่ๆพี่เตย
น้องลงได้ไหมจะไปแล้วนะ
ในที่สุดหนูก็เอาชนะความกลัวของตัวเองได้อีกครั้งแล้วล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะ พี่เตย รู้ไว้เลยนะว่าหนูคือช้างที่มีสมองที่ใหญ่ และก็มีเซลล์ประสาทเยอะมากถึง 257 ล้านล้านเซลล์เลยนะ ไม่ธรรมดาขอบอก
น้องตุลามาตากแดดนะเข้าจริงจังไปแล้วนะ
เล่นไปเล่นมาได้พักหนึ่ง
น้องกินจริงจังไปแล้วนะ
ก็เดินมาถึงตรงนี้เนี่ยหนูก็คิดถึงพี่แอดของหนูทันทีพี่แอดพี่แอดต่อจากนี้ไปนะหนูจะลดหุ่นคำว่าอึ่งอ่างของพี่แอดเนี่ยจะต้องหายไปพี่แอดคอยดูนะคอยดูว่าหนูจะทำยังไง แล้วหนูจะลดหุ่นยังไงครับตุลา วันนี้เนี่ยหนูจะสาธิตให้พี่แอดดูก่อนเลยรับรองเลยว่าพี่แอดไม่เคยเห็นหนูทำแบบนี้แน่ๆพี่แอดพร้อมหรือยังพร้อมดูหรือยัง โอเคครับตุลาหนูเริ่มได้ สงสัยว่าตุลาจะเอาจริงครับไม่เคยเห็นวิ่งนานขนาดนี้แล้วก็วิ่งเยอะขนาดนี้เลยครับถ้าเขาอยู่ในป่าเนี่ยรับรองเลยครับช็อตนี้เนี่ยป่าราบแน่ๆครับ
เด็กวิ่งใหญ่เลยเด็กวิ่งใหญ่เลย
สู้ๆนะครับหนูตุลาและพี่สัญญากับหนูนะว่าพี่จะเลิกใช้คำว่าอึ่งอ่างมีงวงทันทีเลยครับ ยังครับยังไม่พอหนูขอต่ออีกครับอย่าลืมสัญญากับหนูนะพี่แอดน้ำหนักหนูลดงดใช้คำว่าอึ่งอ่างมีงวงทันที ขอฝากกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับเพราะภารกิจการดูแลเนี่ยไม่มีวันหมดกลุ่มจึงต้องเตรียมพร้อมเสมอในการทำงานครับหลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งพี่จั่นกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขายแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะครับที่หมายเลข1362แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ